สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะสำหรับ เอ็น อี อาร์ นะคะ ดีมานยางแผ่นรมควันพุ่งดันราคายางพารายืนเหนือ เก้าสิบ บาท ซึ่งนายชูวิทย์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือว่า เอ็น อี อาร์ นะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยว่าจากแนวโน้มราคายางพาราที่เป็นขาขึ้นที่ผ่านมานะคะ มองว่าเกิดจากปัจจัยของ supply ที่ขาดแคลนในตลาดสวนทางกับ demand ที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ส่งผลให้ราคายางแผ่นรมควันปรับตัวเพิ่มมากขึ้น มาอยู่ที่เหนือระดับเฉลี่ย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะในขณะที่มีกระแสหนึ่งนะคะ ออกมาคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่ราคายางพาราจะถูกดันไปถึง หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกิโลกรัมนะคะ มองว่าราคาคงเป็นไปไม่ได้นะคะ หรือว่าไปไม่ถึงจุดนั้น และเป็นเพียงความต้องการซื้อขายในตลาดดังกล่าวของคนบางกลุ่มเท่านั้นค่ะ โดยส่วนตัวคาดว่าราคายางพาราจะเริ่มทยอยลดลงในช่วงที่เหลือของปีนี้ และก็คาดว่าเฉลี่ยทั้งปี หกเจ็ด จะกลับมายืนอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มองว่าความต้องการในการใช้ยางพารา โดยเฉพาะยางแผ่นรมควันนะคะ ในอุตสาหกรรมยางล้อยังคงมีความมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยสถานการณ์การขนส่งยางพาราขณะนี้ถือว่าดีมาก เนื่องจากยังมีความต้องการจากกลุ่มยานยานยนต์ไฟฟ้านะคะ หรือว่า อี วี อย่างต่อเนื่องด้วย อีกทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็ที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้น ทำให้มีความต้องการในการใช้ยางแผ่นรมควันคุณภาพสูง มาใช้ในการผลิตยาง หรือว่าเครื่องบินจำนวนมากนะคะ เป็นยางเครื่องบินนั่นเองค่ะก็ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยเชิงบวกต่อธุรกิจทั้งนี้นะคะ นับตั้งแต่ต้นปี หกเจ็ด จนถึงปัจจุบัน หรือว่าผ่านไปราว สาม เดือนแล้วนะคะ ความต้องการยังคงมีการขยายตัวที่เพิ่มขึ้น ทำให้บริษัทได้รับออเดอร์จากลูกค้าทั้งรายเดิม รายใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และก็มีคำสั่งซื้อล่วงหน้าไปจนถึงไตรมาสที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว แล้วนะคะในขณะนี้ซึ่งส่งผลให้บริษัทคาดว่าปริมาณการจำหน่ายยางพาราในช่วงไตรมาส หนึ่งทับหกเจ็ด นี้นะคะ จะทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ หรือว่าไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แสนตันต่อไตรมาสค่ะ โดยด้วยปัจจัยนะคะ หรือว่าราคายางที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จะเป็นอานิสงส์ต่อผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกนะคะ ของปีนี้เติบโตกว่าเมื่อเปรียบเทียบช่วงเดียวกันกับปีก่อนที่ผ่านมาค่ะและจากไตรมาสก่อนหน้านะคะ อย่างไรก็ดี บริษัทมีเป้าหมายปริมาณจำหน่ายทั้งปี หกเจ็ด ไว้เฉลี่ยที่มากกว่า ห้าจุดหนึ่ง แสนตันค่ะ หรือว่าเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า ห้า ถึง สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเมื่อเทียบกับปี หกหก ที่มีปริมาณการจำหน่ายรวมทั้งสิ้น สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าสิบสาม ตันนั่นเองค่ะ และก็ปัจจัยข้างต้นที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ส่งผลให้ทางการฝ่ายรับ พี อี เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด เท่าจากราคายางในปีที่ปีนี้ที่มีทิศทางเป็นไปอย่างเป็นไปในทางขาขึ้นเช่นเดียวกับปี หกสาม โดยใช้ พี อี เฉลี่ยในช่วงปีนั้นนะคะ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอส ดี ปรับราคาพื้นฐานเพิ่ม เจ็ดจุดสอง ก็คือ เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์นะคะ